สองสาวเนี่ยเขาเรียบร้อยค่ะ เขาไม่ร้องไม่อะไร เขาจะเงียบเงียบอยู่เงียบๆแล้วก็แบบเรียบร้อยหน่อยนึงนะคะ แล้วก็มันจะไม่เหมือนไอ้สามลิงของแม่อ้อมหรอก ไอ้สามลิงนั่นมันไม่ถามว่าร้องไหมมันไม่ร้องนะคะ แต่ว่ามันซนมากๆ อันนี้เขาเรียบร้อยเขาก็เป็นผู้หญิงไง ไอ้สามลิงนั่นน่ะ ก็คือ พี่เมฆพี่หมอกอ่ะเขาเป็นผู้ชายอยู่แล้ว แต่ไอ้ลุงเนี่ยมันเป็นผู้หญิงไง แต่มันก็ไม่ต่างจากผู้ชายเลย มันซนมากนะคะ ส่วนฟ้านี่มาแรกๆก็ร้องเนื่องจากว่าเขาเป็นแมวจรไงคะ แล้วเขาก็อยู่อาจจะอยู่กับแม่เขามันจะไม่ชินกับคนเนี่ย ก็เลยร้อง แต่ไอ้สามลิงนี่มันไม่ร้องนะ มันก็ไม่ร้องแต่ว่ามันจะมันจะซนเฉยๆอย่างเงี้ยแต่สองสาวนี่เขาเรียบร้อย แต่กินค่อนข้างเก่ง ก็ปรับตัวก็คือกินอาหารแค่อาหารเปียกแค่ ซองหนึ่งมื้อเช้ากับมื้อเย็นแค่นั้น อย่างละซอง มื้อละซอง อ้าวทำไมล่ะคะ อยากออกเลยคะ อ่า อาหารเม็ดก็นี่ค่ะ แม่อ้อมให้กินนิดนะคะ กลางคืนก็จะให้กินนม กลางวันเดี๋ยวจะให้ไปอยู่กับพี่สักพักหนึ่งเนี่ย กินเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เก่งนะคะเนี่ยลากลูกบอลขึ้นมาข้างบน อ่า เมื่อวานแม่นมมาก็กระจองงองแงร้องห่มร้องไห้ <laughs> ก็ คือเราก็รู้นะว่าเขาเลี้ยงแล้วเขาก็รักนะ เอ๋ก็เลี้ยงแล้วก็รัก แต่ทีนี้นี่ก็ทำยังไงได้ คือมันเป็นภาระเยอะของเขาก็ประมาณสามสิบตัวแล้ว คือแม่อ้อมก็จำกัดได้แค่นี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้เลี้ยงเหมือน เอาอย่างนี้ดีกว่านะ แม่เอ๋ แม่เกียง แม่กิ่ง คือแม่อ้อมไม่ได้เลี้ยงแบบนั้นไง แม่อ้อมจริงๆก็คือทำให้เราไม่ได้อยากรับ รับเยอะ เพราะว่าเราเลี้ยงไม่เหมือนเขา เราไม่ได้เลี้ยงปล่อยในบ้าน เราเลี้ยงปล่อยในบ้านไม่ได้ เพราะว่า ความเขาเรียกความอะไรล่ะ มันมันไม่เหมือนกันนะคะ การเลี้ยงดู เอาเป็นว่าเลี้ยงให้เขาได้อยู่อย่างสุขสบาย กินอิ่มนอนหลับ ไม่มีที่หลบแดดหลบฝน มียารักษาโรคนะคะ ได้วิ่งเล่นเป็นบางครั้งบางครา ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ แล้วที่เขาอยู่ก็ไม่ได้อึดอัดคับแคบอะไร จนให้เขาทำให้เขาแบบ เอ่อ ทรมาน เขาก็อยู่กันอย่างมีความสุขดี ดูไอ้สามลิงนั่นสิคะ นั่นน่ะ อืม อิ่มยังล่ะลูก ฮะ อิ่มแล้ว อืม เดี๋ยวไปอยู่กับพี่ เขามาแม่อ้อมรับมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา ยี่สิบสอง สิงหานั้นน่าจะประมาณสองหรือสองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์ก็ไม่แน่ใจนะ กันยาตุลา ก็สองเดือนนิดๆ <coughs> ซึ่งตัวยังไม่โตมาก ช่วงนั้นก็คืออย่างที่แม่อ้อมบอกแม่อ้อมเลี้ยงแมวไม่เป็นนะคะ แล้วก็เขาเป็นแมวเด็กมาก แม่เอ๋ก็เลยอาสาเอาไปป้อนนม ป้อนนมไปป้อนนมมามันก็เกิดความรักนะคะ จริงๆแล้วตั้งใจว่าจะหาบ้านแต่ปรากฏว่าบ้านมีไหมมี มีคนมาขอนะคะ แต่ให้ไม่ได้เนื่องจากว่าไม่ผ่านเกณฑ์ที่เราพิจารณา อย่างเช่น เอ่อต้องฉีดวัคซีนให้ครบนะคะอ่าเขาฉีดให้ไม่ได้ละบางคนบอกว่าฉีดไม่ได้ละ เอ่อเคยเลี้ยงแมวไหมไม่เคยเลี้ยงไม่ได้ละคุณไม่เคยเลี้ยงเดี๋ยวคุณเลี้ยงแล้วทำหลุดหรือปล่อยนะคะเพื่อบางคนเนี่ยก็มีความเขาเรียกว่าอะไรอะ สะเพร่า ปล่อยแมวหลุดหรือว่าดูแลแมวไม่ดี นะคะเอ่อ บางบ้านก็ เอ่อแมวอยู่แล้วเป็นยังไงคะมีมีโรคติดต่อไหมอ่ะมีก็ไม่ได้อีกสุดท้าย ก็ต้องเป็นเนี่ยแหละค่ะแม่อ้อมก็ต้องรับกลับมา ให้ทำไง ส่วนชาลีเนี่ย คือเรื่องของเรื่องอ่ะมันสามตัวใช่ไหมแม่อ้อมมาสองตัวละ เอก็เลยคือถ้าขาดไปเนี่ยใจจะขาดไงฮะจะตาย <laughs> ร้องห่มร้องไห้ก็อย่างน้อยก็มีชาลีไว้กกไว้กอดทุกวี่ทุกวันยังไงสองสาวนี้ก็อยู่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ไกลกันเลยอยู่แค่ถัดมาสองซอยมาหาเมื่อไหร่ก็ได้ สงสัยสงสัยพี่มันเล่นกันแรงเหลือเกิน อยู่ไปนะคะ อยู่ไปนะคะอยู่ไปนะคะสองสาวนะคะอืม เดี๋ยวแม่อ้อมต้องไปจัดการกับพี่ๆก่อน เขาก็อยู่กันเงียบๆอะค่ะสองตัวเนี่ย เมื่อคืนฝนตกฟ้าร้องก็มีงองแงงงองแงงมั่งนิดหน่อยเพราะแม่อ้อมก็ลงมาดู ฮารุเนี่ยเขาจะเล่นของเขานะคะ แต่ฮานะเนี่ย เขาจะค่อนข้างแบบ นิดนึงคือเขาไม่ขี้เล่นอ่ะเขาเรียบร้อยอ่ะโอ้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 ทำไมลูกทำไมคะทำไมคะโอ้จะให้อุ้มจะให้อุ้มให้อุ้มจะให้อุ้มอ่ะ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 เอ้ยคิดถึงไหมคิดถึงแม่ใช่ไหมล่ะ คิดถึงแม่ใช่ไหมล่ะคิดถึงแม่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะคิดถึงแม่ใช่ไหมคะ คิดถึงแม่ใช่ไหมคะเอ๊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 ะโอ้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  โอ้นะคะคิดถึงแม่โอ้คิดถึงแม่คิดถึงแม่โอ้คิดถึงแม่ เคยอยู่แบบ เรียกว่าอยู่แต่ตัวคนน่ะนะถ้าเป็นอย่างเนี้ยเนี่ยจุดแม่เขาเลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวจุดแม่อ้อมเดี๋ยวแม่อ้อมจะไปทำงานแล้วลูกเดี๋ยวจุดแม่อ้อมจะไปทำงานโอ้โห เดี๋ยวจุดแม่อ้อมจะไปทำงานแล้วค่ะอืมเดี๋ยวไปทำงานนะคะลูกแม่ไปทำงานก่อนนะคะโอ้มา ไม่ยอมนะไม่ยอมนะอยู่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 นะอืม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  อืมอืมอืม อืมอืม อืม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 โอ้ร้องร้องร้องงองแงงองแง แม่ไปทำงานแม่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยแม่กินข้าวเช้าก่อนนะ อยู่กับน้องนะเดี๋ยวแม่พาไปอยู่กับพี่แป๊บนึงเดี๋ยวตอนที่แม่เก็บอึเดี๋ยวแม่จะพาไปอยู่กับพี่นะว่าพี่มันจะเกเรไหมนะ นะคะ นะคะ หมามาตาม <laughs> หมามาตามไปมาเร็วมา มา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  มามามา มามามา เดี๋ยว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 พี่ฝนตามแม่กินข้าวละ โอ้ยเอาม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 าตามแม่กินข้าว เมื่อวานทายาขูดยายามันนี่มันดีนะ เออพอไม่เอาขูดแดงโล่เลยนะพอทาทาแผลไปมันก็ หายอ่ะอืมแต่พี่ฝนก็เป็นเยอะแหละหลายจุดขูดทีสงสารมากจริงแม่อ้อมไม่ค่อยอยากจะขูดแล้วเวลาขูดนะ คือสะเก็ดมันออกใช่ไหมคะแล้วมันจะแบบแดงเนื้อแดงหมดเลยอ่ะแต่ไม่ขูดก็ไม่ได้พอขูดแล้วทายามันก็หายอยู่อืมเนี่ยเป็นอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้จักหายสักที ตลอดชีวิตแล้วมั้งคะเนี่ย มันรักษาไม่ได้เพราะว่าไปเอกชัยหมดไปตั้งหลายตังค์หมอก็ทำอะไรไม่ได้ให้กิน พวกน้ำมันปงน้ำมันปลามันไม่เกี่ยวไงคะมันมันมันไม่ไอ้พวกนั้นมันสำหรับที่หมาผิวแห้งหรือเป็นโรคข้อโรคกระดูกอะไรหลายๆอย่างเงี้ย เพราะว่าพี่ฝนก็เป็นโรคผิวหนังซึ่งขนาดแม่อ้อมรักษาที่ไฮคันแล้วอ่ะก็ยังไม่หายคือต้องให้กินยาตลอดถ้ากินยาตลอดมันไม่ได้ไง ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าก็เลยเอาแบบว่าขูดแล้วก็ทายาเอา ถึงจะสงสงสารบ้างนะเวลาขูดก็ต้องต้องก็ต้องขูดอะค่ะจะให้ทำยังไงเนาะ อืม แต่วันนี้อาบน้ำแล้วอาบน้ำมาทุกอาทิตย์นะเออแม่อ้อมใช้แชมพูเป็นแชมพูสมุนไพรอะไรก็ไม่รู้นะพี่ฝนไม่เหม็นเลยนะอืม มันมันเป็นสูตรเข้มข้นแต่ว่าเราต้องผสมน้ำผสมน้ำทีก็ใช้ได้เยอะนะแต่พี่ฝนไม่เหม็นเลยอ่ะเนี่ย ไม่เหม็นแต่แผลเนี่ย อืม อืม เดี๋ยววันนี้อาบน้ำครับพี่ฝนครับ